สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมนิทานสร้างสุข เรื่องผึ้งน้อยจอมพลัง ผึ้งน้อยตัวหนึ่ง นั่งมองไปยังรังผึ้งของตัวเอง ด้วยใบหน้าที่เศร้าเสียใจ เพราะตนเองไม่สามารถแบกเกสรดอกไม้อันใหญ่ กลับไปยังรังของตนเองได้ จึงได้แต่เสียใจ เพราะตนเองเป็นผึ้งตัวเล็ก แต่แล้วผึ้งน้อยก็นึกขึ้นได้ว่า เพื่อนของตนเองเก็บดอกไม้อยู่ไม่ไกลมาก จึงรีบบินไปตามหาเพื่อนๆด้วยความหวัง เมื่อผึ้งน้อยเจอเพื่อน จึงรีบเล่าเรื่องเกสรดอกไม้ขนาดใหญ่ที่ตนเองเจอ แต่ไม่สามารถยกกลับรังได้ให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆจึงเอ่ยปากว่าจะไปช่วยผึ้งน้อยนำเกสรดอกไม้กลับไปยังรังให้ได้ ผึ้งน้อยแต่ละตัวช่วยกันแบกเกสรดอกไม้ และนำกลับไปยังรังผึ้งได้สำเร็จ ผึ้งน้อยต่างกระโดดดีใจที่ช่วยกันจนสำเร็จ ทำให้มีน้ำหวานในรังเพิ่มมากขึ้น และในวันต่อๆมา เหล่าผึ้งน้อยก็ออกบินหาเกสรดอกไม้ด้วยกันอีก เพราะการช่วยเหลือกันคือพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ประสบผลสำเร็จ เห็นไหมคะเด็กๆ เมื่อเราสามัคคีร่วมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ก็จะมีความแข็งแกร่ง สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ สำหรับกิจกรรมนิทานสร้างสุขก็จบลงไปแล้ว ขอให้เด็กๆมีความสุขและพบกันปีการศึกษาหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย